you <laughs> สำหรับเราเก้าปีแล้วที่รู้จักกันมานะคะวันนี้เป็นวันที่พิเศษวันหนึ่งนะคะสำหรับหนูไม่มีคำมั่นสัญญาแล้วก็ไม่มีคำว่าตลอดไปแต่ว่า มันเป็นหนูคนนี้อยู่ก็ขอให้บังมั่นใจได้ว่ามันจะได้รับความรักความอบอุ่นการให้เกียรติจากผู้หญิงคนนี้เสมอ เราคำว่าอัลฮัมดุลิลละวันนี้คู่เบ่าสาวของเราได้เลือกตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสถานภาพจากความเป็นโสดไปสู่การมีผู้ครองดังที่ท่านนบีสุลต่านได้ทรงกล่าวไว้ว่ายามะอัชรโรชชาบบ มันิสตต้งตั้งกูมุลบาเอาตะฟัลยะตะจะวจัดโอ้บรรดาเด็กหนุ่มทั้งหลายบุคคลใดจะพวก <you> ท่านที่มีความสามารถ <How S 1> มีความพร้อม <your spirit S 1> เขาจงทำการสมรสถ,ถัน mm hmm. ปัจจัยในการที่จะสร้างครอบครัวให้มีความมั่นคงต้องเติมเต็มความรักให้กันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันต้องอยู่เคียงข้างกันต้องให้อภัยซึ่งกันและกันอาิลข้าพระเจ้านิกาท่านกับนางสาวสันมาบุตรีของคุณยูซุปไกรชิดด้วยมหัศตามที่ได้ตกลงกันไว้ ข้าพเจ,จ้ารับ unjust. นิกะนางสาวสันมาไกรชิตตามมหาที่ตกลงกันไว้มีนองสเดียวนะดูแล้วนะ ุรอ่านกล่าวว่าว่าชิรูหุ่นนบิลมาหรูแต่ทั้งหลายจงอยู่ร่วมกับนางด้วยความดีและนางก็ต้องอยู่ร่วมกับสามีด้วยความดีเช่นเดียวกันขอให้อยู่แล้วก็ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงของกันและกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ My head, but that's the way it goes. Twisting all upset when I don't play the role. Oh, I'm so misunderstood. I should just keep my big mouth closed, crawl back into bed. Cause it's the safest place I know. Then to my surprise, you p u l l e me out of life I thought I'd never make it out of that room But gray is back to blue, the trees are greener too I think I see it clear ขอบคุณหนูมากๆคือเราผ่านเหตุการณ์ทุกอย่างมาด้วยกันบางมองไปบางก็เจอหนูตลอดก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างมากจริงหลังจากนี้บังจะทำให้ดีที่สุด Set me straight again. I've been off the rails. The demons seem like friends. And right now I can't tell.